อ้าวสำหรับอันนี้น้ำมันที่เราทอดแล้วเราก็ตักออก นี่กรองไว้ด้วยกรองให้สะอาดเลยนี่ ตักออกจากเราทอดมา นี่ ตักออกแล้วเราก็ จะไปเทใส่ ปี๊บนี่ปี๊บเราเตรียมมาเยอะ ปี๊บกี่ใบเนี่ย ก็หลายใบอยู่ก็เอาเต็มปี๊บเดี๋ยวก็จะมี พ่อค้ามารับน้ำมันเก่า ที่เราทอดหมูไว้เนี่ย เราก็จะเอาไปส่งโรงงานอีกทีหนึ่งมาทำเป็นอะไรของเขาไม่รู้ไบโอดีเซลน้ำมันเครื่องอะไรของเขาไม่รู้ แต่เราก็ไม่รู้ด้วยเราก็มีหน้าที่ขายอย่างเดียวเนาะ ก็ได้ปี๊บละ400กว่าบาท420น้ำมันที่เราไม่ใช้ก็ดีกว่าเรานั่นเก็บไว้เนาะเราก็ มันเยอะเราก็ต้องมีที่ขายเนาะ นี่ก็ทำให้มันเต็มมันนี่แหละ